เงา rank UGM ที่เพิ่งเข้ามาได้ไม่นานก็เหมือนจะตก meta ซะแล้วเพราะการมาของเงา rank UGM บวกนั่นเอง และใน24ชั่วโมง Arise Crossover EP 19 วันนี้ ผมจะหาเงา rank UGM บวกให้ได้ และจะเป็นยังไงไปดู เมื่อเริ่มมาผมก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันอัปเดตอะไรมาบ้างอะแต่ที่รู้ๆก็คือตอนนี้มันมีเวลตันเพิ่มขึ้นมาแน่นอน เพราะงั้นผมก็เลยรี stat และเหมือนว่า stat มันจะตันอยู่ที่ 345 แล้วนะ เพราะงั้นผมก็เลยอัพ EXP 345 ระยะเงา 335 speed เงา 250 และส่วนที่เหลือผมก็ลงที่ speed ผู้เล่น จากนั้นผมก็ได้เดินทางไปหาหนุ่มผมแดงแล้วก็ได้เอา relic หมาป่ามาอัพขึ้นเป็น rank G เพราะว่ามันจะได้บวก EXP ให้เราเยอะขึ้น จากนั้นผมก็ได้กดทุกอย่างที่เพิ่ม EXP แล้วก็ได้กดรับของจาก quest และนั่นก็ทำให้ผมขึ้นเป็นเวล 511 แล้วนะ ขาดอีก 9 เวลก็จะตันแล้ว และแน่นอนว่าตอนนี้ก็มี Battle Pass ใหม่มาด้วยเช่นกัน เพราะงั้นผมก็เลยเปิดหน้าร้านค้าขึ้นมา จากนั้นก็ได้ซื้อ Premium Battle Pass และส่วนตั๋วทองที่เหลือผมก็เอามา skip เวล Battle Pass จนหมดเลย และนั่นก็ทำให้ Battle Pass ผมขึ้นเป็นเวล 61 แล้วนะ จากนั้นผมก็ได้กดรับของทั้งหมด แต่ผมก็ต้องตกใจนิดหน่อยนะว่าทำไมในรอบนี้เราไม่ได้เงา แต่เราดันได้โทเค็นอะไรก็ไม่รู้มาแทน และจากที่ผมไปหาข้อมูลมาเพิ่มเนี่ยเขาก็บอกให้เราเดินทางมาหา NPC ครับกุญแจ จากนั้นก็ให้กดที่ Battle Pass และโทเค็นพวกนี้ก็มีไว้แลกเงา rank UGM บวกนั่นเอง ซึ่ง Premium Token ผมก็ได้ใช้แลกเฟรูน UGM บวกมา ส่วนโทเค็นธรรมดาผมก็เอาไปแลกสตาร์ค UGM บวก และส่วนฟรีเลนก็คงต้องรอ Battle Pass เลเวล100ก่อนนะถึงจะแลกได้ และก่อนจะไปผมก็แลกสัตว์ขี่ติดไม้ติดมือมานิดหน่อย จากนั้นผมก็ได้เอาเฟรูน UGM บวกแล้วก็สตาร์ค UGM บวกมาสุ่ม stat ทันที และหลังจากสุ่มไม่นานในที่สุด stat มันก็เป็น SS หมดทุกอย่างทั้งคู่แล้วนะ จากนั้นผมก็เดินทางมาหาริมูรุแล้วก็พวกมันมาสุ่ม enchant ต่อทันที และหลังจากสุ่มไปสักพักในที่สุดผมก็ได้ Eternity Ascension ทั้งคู่แล้ว จากนั้นผมก็เดินทางมาหา NPC นักสำรวจเงา แล้วก็เอาพวกมันใส่ลงไปเพราะว่าผมขี้เกียจเอาไปฟาร์มฉายา แต่ว่าในรอบนี้ผมจะไม่รอเหมือน EP ก่อนๆนะ เพราะว่าผมจะใช้ตั๋วทองในการ skip แต่ก่อนจะกดผมก็ได้กินน้ำยา boost ฉายาก่อน จากนั้นผมก็ได้ใช้ตั๋วทอง skip ทันที แล้วก็ได้เอาพวกมันออกมาและเท่านี้ฉายาของพวกมันก็ตันแล้วนะ และเหมือนว่าจากการกดรับของจาก Battle Pass เมื่อกี้จะทำให้ผมได้ตั๋วทองมาเกินพันใบเลยนะ เพราะงั้นผมก็เลยเปิดหน้าร้านค้าขึ้นมาแล้วก็ skip เวล Battle Pass อีก10เวล จากนั้นก็ได้กดรับของทั้งหมด และผมที่ไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็ตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะมาลง Infinite Desert เพื่อล่า relic มงกุฎต่อจากคลิปที่แล้วก็แล้วกัน และก่อนที่จะถึง wave 110 ผมก็ได้กินน้ำยา boost drop ไปด้วย แต่ก็เกลือเหมือนเดิม และเมื่อกลับมาผมก็ได้ลงต่อยาวๆ จนในที่สุดผมก็ได้ relic มงกุฎมาสักที และเมื่อไม่มีเหตุผลที่ต้องอยู่ที่นี่แล้วผมก็ได้กดกลับมาทันที เมื่อกลับมาผมก็ได้เดินทางไปหาหนุ่มผมแดง จากนั้นก็ได้เอา relic มงกุฎอันนี้มาอัพขึ้นเป็น rank N บวกและ relic มงกุฎก็เพิ่มเวลเงาตั้ง 37 เวลเลยทีเดียว เพราะงั้นผมก็เลยเอา relic หยดน้ำออกแล้วก็เอา relic มงกุฎใส่เข้ามาแทน แล้วก็กด save และจากการลง Infinite Desert ยาวๆเมื่อกี้ก็ทำให้ผมได้ตั๋วทองมาเกินพันใบเลยนะ เพราะงั้นผมก็เลยเปิดหน้าร้านค้าขึ้นมาแล้วก็ skip เวล Battle Pass อีก 10 เวล และเท่านี้ Battle Pass ผมก็เวล 83 แล้ว จากนั้นผมก็ได้มาลงดันเพื่อฟาร์มตั๋วทองต่อ และเมื่อลงดันอยู่แบบนั้นประมาณชั่วโมงนิดๆผมก็ได้ตั๋วทองมาครบแล้วนะ เพราะงั้นผมก็เลยเปิดหน้าร้านค้าขึ้นมาแล้วก็ skip เวล Battle Pass อีก 10 เวล และเท่านี้ Battle Pass ผมก็เวล 93 แล้ว และด้วยความที่ว่าดันที่เกิดตอนนี้มันยังเป็นดัน rank ที่ค่อนข้างจะก่ำเลยนะ เพราะงั้นผมก็เลยฟาร์มไปก่อนละกัน จากนั้นก็ได้มี Red Dungeon เกิดที่เกาะดราก้อนบอล เพราะงั้นผมก็ไม่รอช้ารีบเดินทางมาที่เกาะดราก้อนบอลทันที พอมาถึงก็ใส่ rune Double Dungeon ลงไป จากนั้นก็ได้เวลาฟาร์มเวล และสิ่งที่จะขาดไปไม่ได้เหมือนเดิมนั่นก็คือน้ำยา boost EXP นั่นเองครับ ในระหว่างที่ลงผมก็ได้กดรับของจาก quest ไปพลางๆ และเมื่อลงเสร็จผมก็เวลตันสักที จากนั้นผมก็ไม่รอช้ารีบรี stat ทันที แล้วได้อัพ damage เงา 345 ระยะเงา 345 speed เงา 270 ส่วนที่เหลือผมก็ลงที่ speed ผู้เล่น และนั่นก็ทำให้เงา rank UGM บวกของผม damage กลายเป็น 1 TD แล้วนะ และไหนๆผมก็ได้กลับมาเล่นเซต damage แล้วผมก็เลยอยากรู้ว่าถ้าผมลง Infinite Desert ผมจะไปถึง wave เท่าไหร่ เพราะงั้นผมก็เลยลองมาลงดู ซึ่งผมก็สามารถมาถึงได้แค่ wave 119 นะ แล้วก็ไม่ไหวแพ้ครับ และผมที่เห็นว่าผมในตอนนี้ก็มีตั๋วทองอยู่ประมาณ 600 ใบ และ Battle Pass ผมก็ขาดอีก 6 เวลพอดีก็จะเวล100แล้ว เพราะงั้นผมก็เลยเปิดหน้าร้านค้าขึ้นมา จากนั้นก็ได้ skip เวล Battle Pass ทีละเวลทันที และเท่านี้ Battle Pass ผมก็ขึ้นไปเวล100 แล้วนะ จากนั้นผมก็ได้กดรับของทั้งหมด แล้วก็เดินทางไปหา NPC ครับกุญแจ จากนั้นก็ได้ครับฟรีเลน UGM บวกมา และเท่านี้ก็เรียบร้อยครับ และก่อนจะไปผมก็ได้ครับฉายาติดไม้ติดมือมานิดหน่อย และฉายาในรอบนี้มันก็เหมือนจะไม่ค่อยโหดเหมือนรอบที่ผ่านมาเลยนะ ก็คือมันเพิ่มเวลเงา7เวล เพิ่ม rank up luck 10%ซึ่งมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จากนั้นผมก็ได้เอาฟรีเลน UGM บวกมาสุ่ม stat ทันที และหลังจากสุ่มไม่นาน stat ของมันก็เป็น SS หมดทุกอย่างแล้ว จากนั้นผมก็ได้เอามันมาสุ่ม enchant ต่อทันที และหลังจากสุ่มจน rare core หมดผมก็ยังไม่ได้ Eternity Ascension อยู่ดีนะ เพราะงั้นผมก็เลยจำเป็นต้องไปแลก rare core จากชายใส่สูทเพิ่ม แล้วก็กลับมาสุ่ม enchant ต่อ และความพยายามก็ไม่เคยทำร้ายใครเพราะในที่สุดผมก็ได้ Eternity Ascension มาสักที จากนั้นผมก็เดินทางไปหา NPC นักสำรวจเงา แล้วก็ได้เอาฟรีเลน UGM บวกใส่เข้าไป แต่ในขณะที่ผมจะกดข้ามนั้น ลืมไปเลยว่าตั๋วทองหมด นั่นก็เลยทำให้ผมต้องมาลงดันฟาร์มตั๋วทองเพิ่มก่อน และเมื่อลงดันเสร็จผมก็ได้กินน้ำยา boost ฉายา จากนั้นก็ได้เอามันออกมา แต่เหมือนว่าฉายาของมันจะยังไม่ตันนะ นั่นก็เลยทำให้ผมต้องเอามันมาฟาร์มฉายานิดหน่อย และหลังจากฟาร์มไม่นานในที่สุดฉายามันก็ตันแล้ว จากนั้นผมที่เห็นเขาบอกว่าถ้าเราลงหอคอยไปให้ถึงชั้นที่ 125 เนี่ย เราจะได้ฉายาใหม่ที่เพิ่มเวลเงาเยอะกว่าเดิมมาด้วย ก็เลยไม่รอช้ารีบมาลงทันที และพอผมมาถึงชั้นที่ 125 ในที่สุดผมก็ได้ฉายามาแล้ว ซึ่งฉายาอันนี้ก็จะเพิ่มเวลเงา 25 เวลนะ ก็เยอะกว่าเดิมมานิดหน่อย จากนั้นผมก็ได้ไปจัดการบอสแล้วก็ได้เงาเป็นของแถมซะด้วย แต่ก่อนจะกลับผมก็เห็นว่าถ้าเราจัดการมอนแต่ละตัวได้เนี่ยเราจะได้ตังค์มาเยอะมากเลยนะ เพราะงั้นผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะลงฟาร์มตังฟาร์มเพชรต่อก็แล้วกัน และพอลงมาเรื่อยๆจนถึงวินาทีสุดท้ายผมก็มาถึงได้แค่ชั้นที่ 134นะ และจากการลงหอคอยเมื่อกี้ก็ทำให้ผมได้ตังค์มา8 DD เลยทีเดียว ในตอนนั้นมันถือว่าเยอะมากเลยนะ และเมื่อเข้าเกมมาอีกทีในที่สุดเกมก็ได้อัปเดตแล้ว ซึ่งในรอบนี้มันก็ได้อัปเดตมาเป็นเกาะผู้กล้าสาย ผู้กล้าโลกครับพูดผิด และแน่นอนอัปเดตแต่ละครั้งต้องมีอะไร ต้องมีเวลตันเพิ่มขึ้นไง เพราะงั้นผมก็เลยรี stat และเหมือนว่า stat ตอนนี้จะตันอยู่ที่ 360 แล้วนะ เพราะงั้นผมก็เลยอัพ EXP 360 ระยะเงา 345 speed เงา 270 ส่วนที่เหลือก็ลงที่ speed ผู้เล่น และพอมาถึงเกาะผมก็ได้ set spawn เพื่อทำ quest แต่ก็ต้องตกใจเป็นอย่างมากว่าทำไมมอนมาเลือดเยอะจังเนี่ย แต่ก็ช่วยไม่ได้ผมก็เลยจำเป็นต้องรี stat จากนั้นก็ได้อัพเป็นสาย damage เหมือนเดิม และเหมือนว่า relic ในตอนนี้จะสามารถใส่ได้ 6 ชิ้นแล้วนะ เพราะงั้นผมก็เลยเอา relic หยดน้ำเข้ามาใส่ จากนั้นก็กด save และนั่นก็ทำให้เงาของผมแรงขึ้นประมาณ 10 เท่าได้เลย และในขณะที่กำลังจัดการมอนทำ quest อยู่นั้นก็เจอคนบอกว่าคุ้นๆ แต่ผมก็ทำเป็นไม่สนใจแล้วก็กลับมาทำ quest ต่อ แบบนี้ทำให้ผมคิดถึง Arise Crossover สมัยเมื่อก่อนเลยนะที่พวกเราต้องมาลุมตีบอสกันน่ะไม่ใช่แย่งกันตีเหมือนอัปเดตก่อนหน้านี้ และเวลาก็ผ่านไปอีกไม่กี่นาทีในที่สุดผมก็ทำ quest ของเกาะผู้กล้าโลเสร็จหมดแล้วนะ จากนั้นผมก็ได้เห็นว่าในเกมตอนนี้ก็มี rank ใหม่อย่าง rank R แล้วก็ rank R บวกมาแล้วด้วย ผมจึงไม่รอช้ารีบเดินทางไปสอบขึ้น rank R ทันที และใช้เวลาไม่นานก็สามารถจัดการบอสได้ แต่ว่าผมจะยังไม่กดขึ้นเป็น rank R ตอนนี้นะ เพราะว่ามันยังมีอีก2 quest ที่ผมทำแล้วจะได้ EXP โคตรเยอะเลย คือผมจะได้กดใช้ทุกอย่างที่เพิ่ม EXP แล้วก็กดรับไปพร้อมๆกันเลย และ quest แรกก็คือลง Infinite Desert ไปให้ถึง wave 120อ่ะนะ ซึ่งก็เรียบร้อยไป1 quest ครับ และสำหรับ quest ต่อไปก็คือให้ลงหอคอยไปให้ถึงชั้นที่ 135 นะ ในระหว่างที่รอหอคอยเกิดผมก็ได้เอาโค้ดใหม่มาใส่นิดนึง จากนั้นผมก็เห็นว่ามี spin อยู่ตั้ง 5 อัน ผมก็เลยเอามาสุ่มหมดเลย รอบแรกผมก็ได้ Shadow Claw 100 อัน รอบ 2 ผมก็ได้ตั๋วทองมา 5 ใบ และรอบ 3 ผมก็ได้ Shadow Claw มา100หนึ่งรอบที่ 4 ผมก็ได้ตั๋วทองมา100ใบ รอบที่ 5 ผมก็ได้ตั๋วทอง 10 ใบ และในที่สุดหอคอยก็เกิดจนได้ เพราะงั้นผมจึงไม่รอช้ารีบมาลงเพื่อทำ quest ทันที แล้วก็เรียบร้อยไปอีก quest ครับ และเมื่อกลับมาผมก็ได้ re stat จากนั้นก็ได้อัพเป็นสาย EXP แล้วก็ได้กดใช้ทุกอย่างที่เพิ่ม EXP จากนั้นก็ได้กดรับของจาก quest ทั้งหมด และเท่านี้ผมก็ได้ขึ้นเป็น rank R พร้อมกับเวล 531 แล้วนะ จากนั้นผมก็เห็นว่า quest rank R บวกเนี่ยเราต้องลงหอคอยไปให้ถึงชั้นที่ 140 ก่อน เพราะงั้นผมก็เลยจำเป็นต้อง re stat อีกครั้ง จากนั้นก็ได้อัพเป็นสาย damage เหมือนเดิม และในระหว่างที่รอหอคอยเกิดผมก็ได้เอาเพชร1 DD มาส่งให้กับกิล จากนั้นเมื่อหอคอยเกิดผมก็ไม่รอช้ารีบมาลงเพื่อทำ quest ทันที และพอมาถึงชั้นที่ 128 ผมก็รู้สึกว่าการจัดการมอนแต่ละตัวเริ่มเป็นเรื่องยากแล้ว เพราะงั้นก็ต้องเบิกตัวช่วยนิดหน่อยนั่นก็คือน้ำยา boost damage เงานั่นเอง แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นผมก็รู้สึกว่ายังไม่มีวี่แววจะไปถึงชั้นที่ 140 ได้เลย และผมก็เพิ่งนึกได้ว่าใน Player Talent ของเวล 375 คือมันก็มีอันนึงที่เราสามารถใช้ทั้งฉายาหลักแล้วก็ฉายารองพร้อมกันได้ 2 อันนะ และฉายารองที่เพิ่มเวลเงาเยอะที่สุดเท่าที่ผมมีก็คือ 7 เวล ซึ่ง 7 เวลก็ไม่ใช่น้อยๆเลยนะ เพราะงั้นผมจึงไม่รอช้ารีบ reset talent ทันที จากนั้น Player Talent ของเวล 375 ผมก็ได้อัพเป็น Titan Fusion แล้วก็ได้มากดใช้ฉายารองทันที และเท่านี้ก็ทำให้เงาของผมแรงขึ้นมาเกือบ 2 เท่าเลยนะ และหลังจากลงอยู่นานในที่สุดผมก็มาถึงชั้นที่ 140 จนได้ และเมื่อไม่มีเหตุผลที่ต้องอยู่ที่นี่แล้วผมก็ได้กดกลับมาทันที เมื่อกลับมาผมก็ได้เดินทางมาสอบ rank ขึ้นเป็น rank R บวกต่อทันที และตอนที่เริ่มสอบผมก็เพิ่งนึกได้ว่าตอนนี้ผมยังไม่มีการกระจายเงาเหมือนก่อนหน้านี้เลยนี่นะ เพราะงั้นผมก็เลย reset Player Talent แล้วก็อัพทุกอย่างเหมือนเดิม ส่วนของเวล 525 จากเท่าที่ผมลองอ่านดูผมก็คิดว่าอันนี้น่าจะดีที่สุดแล้วนะ คือมันจะทำให้เงาของเราว้าไปโจมตีศัตรูได้เลย แต่เงื่อนไขก็คือเราต้องอัพความเร็วเงา 200 ขึ้นไป และใช้เวลาไม่นานผมก็สามารถจัดการบอสได้ เมื่อกลับมาผมก็ได้ re stat จากนั้นก็ได้อัพเป็นสาย EXP แล้วก็ได้กดรับของจาก quest โดยที่ผมลืมใช้อย่างอื่นที่เพิ่ม EXP ด้วยอ่ะ เออผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไปทำไม แต่อย่างน้อยๆ ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นเป็น rank R บวกแล้วอะนะ และส่วน stat ที่เหลือผมก็ได้เอามาลงที่ speed เงา 200 ระยะเงา 345 ความเร็วผู้เล่น 80 ส่วนที่เหลือผมก็ลงที่ damage เงา จากนั้นผมก็เห็นว่ามีคนดูเรากำลังตามหาคนไปลง Infinite Desert ด้วย ซึ่งผมที่กำลังเหงาๆไม่มีอะไรทำพอดีก็เลยขอไปลงกับพวกเขาหน่อยก็แล้วกัน และด้วยการรวมพลังของพวกเราทั้งหมดก็ทำให้สามารถมาถึง wave 127 ได้นะ แต่สุดท้ายก็ไม่ไหวอยู่ดี แพ้ครับ เอาน่าคิดในแง่ดีอย่างน้อยเราก็ได้ความเร็วคูณ 3 มาแล้วนี่ เมื่อกลับมาผมก็ได้เดินทางไปหากุชชี่ จากนั้นก็ได้มาปลดล็อกการสุ่ม buff ของเกาะนารูโตะแล้วก็เกาะวันพันแมนมา คือจริงๆผมตั้งใจจะปลดล็อกของเกาะฟรีเลนด้วยนะ แต่ว่าตั๋วทองหมดก่อน เพราะงั้นผมก็เลยมาสุ่ม buff ของเกาะวันพันแมนก่อนก็แล้วกัน และหลังจากสุ่มจนโทเค็นหมดผมก็ยังไม่ได้ buff อะไรที่ดีกว่าเดิมเลยอะนะและผมก็ได้เห็นว่าในตอนนี้มันก็มี buff ของ2เกาะใหม่มาแล้วนั่นก็คือเกาะดาบพิฆาตอสูรแล้วก็เกาะผู้กล้าโล่ซึ่งในตอนนี้แผนของผมก็คือผมจะลงดันเฉพาะเกาะนารูโตะเกาะวันพันแมนเกาะดาบพิฆาตอสูรเกาะฟรีเลนเฉพาะ4เกาะนี้เท่านั้นเพราะว่า buff ของเกาะบีดมันเป็นเพิ่ม damage ดาบนะส่วนของเกาะผู้กล้าโล่มอนในดันมันน่าจะเลือดเยอะเกินไปผมน่าจะลงไม่ไหวจากนั้นผมก็ได้กลับมาฟาร์มต่อจากนั้นก็ได้มีดันเกิดที่เกาะฟรีเลนเพราะงั้นผมก็เลยมาลงเพื่อฟาร์มโทเค็นต่อทันทีและเมื่อลงเสร็จผมก็ได้โทเค็นเกาะฟรีเลนมาเพิ่มเป็น257อันแล้วนะจากนั้นผมได้เห็นว่าในตอนนี้มันก็มีระบบ gem เข้ามาใหม่แล้วก็เลยขอมาดูสักหน่อยว่ามี gem อะไรที่น่าสนใจที่สุดและหลังจากไล่ดูอยู่สักพักผมก็คิดว่า Greater Amethyst อันนี้น่าจะเป็น gem ที่ผมสนใจที่สุดแล้วล่ะเพราะว่ามันจะเพิ่ม damage เงา 20% นะซึ่งมันก็ต้องใช้ Pure Gem กับ Legendary Core แล้วก็ Epic Core ในการ craft เพราะงั้นผมก็เลย craft Pure Gem ทันทีจากนั้นก็ได้ craft Greater Amethyst มาและก่อนจะใส่ผมก็ดู damage เงาก่อนใส่นิดหน่อยซึ่ง damage เงาผมตอนยังไม่ใส่ก็ประมาณ 27 TD จากนั้นผมก็ได้เอามาใส่ที่ดาบทันทีและนั่นก็ทำให้เงาของผม damage แรงขึ้นเป็น 32 TD แล้วนะและก่อนจะไปผมก็เห็นว่ามี gem อีกอันนึงที่ผมค่อนข้างจะสนใจมาเลยนั่นก็คือ gem อันนี้นั่นเองซึ่งมันก็จะเพิ่ม EXP 20% นะแต่ว่าดาบของผมในตอนนี้ก็ยังไม่มีเล่มไหนที่สามารถใส่ gem สีเหลืองได้นั่นก็เลยทำให้ผมยังไม่สามารถใช้ gem อันนี้ได้นะเพราะงั้นเราก็คงจะต้องเก็บไว้ใช้วันหลังอย่างเดียวแล้วล่ะและก่อนจะไปผมก็ได้เดินทางมาหาหนุ่มผมแดงจากนั้นก็ได้เอา relic หยดน้ำมาอัพขึ้นเป็น rank N บวกแล้วก็ได้อัพ relic หมาป่าขึ้นเป็น rank N แล้วก็คิดก่อนว่าจะอัพขึ้น N บวกดีไหมแต่คิดไปคิดมา Legendary Core เหลือๆอัพไปเลยก็แล้วกันจากนั้นผมก็ได้เอาเพชร9ดีๆมาส่งให้กับกิลแล้วก็ได้มีดันเกิดที่เกาะดาบพิฆาตอสูรเพราะงั้นผมก็เลยมาลงเพื่อฟาร์มโทเค็นทันทีและเมื่อลงเสร็จผมก็ได้โทเค็นมา300กว่าอันแล้วนะจากนั้นผมก็เลยไม่รอช้ารีบเดินทางไปหากุชชี่แล้วก็ได้ปลดล็อกการสุ่ม buff ของเกาะดาบพิฆาตอสูรมาจากนั้นก็มาเริ่มสุ่ม buff กันดีกว่า และหลังจากสุ่มจนหมดนั้น buff ที่ดีที่สุดที่ผมได้ก็คือ buff Legendary นะซึ่งมันก็จะเพิ่มโอกาส drop 20% แล้วก็เพิ่ม damage เงาอีก 5% ก็ถือว่าดีเลยแหละและผมที่เห็นว่าในตอนนี้มันก็มีระบบที่เราสามารถจัดเซตของต่างๆได้แล้วเพราะงั้นผมก็เลยมาจัดนิดหน่อยและเซตแรกที่ผมจัดก็คือเซต damage ส่วนเซตที่2ก็คือเซตสกัดเงาและเซตที่3ก็คือเซต drop เซตสุดท้ายก็คือเซต EXP หลักๆที่ผมจะเล่นก็มีประมาณนี้แหละนะหลังจากจัดเซตเสร็จผมก็ได้กลับมาฟาร์มต่อแล้วก็ได้มีดันเกิดที่เกาะฟรีเลนอีกแล้วเพราะงั้นผมก็เลยมาลงดันเพื่อฟาร์มโทเค็นทันทีและเมื่อลงเสร็จผมก็ได้โทเค็นมาเพิ่มเป็น447อันแล้วนะจากนั้นก็ได้กลับมาฟาร์มต่อแล้วฟาร์มไปฟาร์มมาอีกสักพักเกมก็ได้มีอัปเดตย่อยซึ่งสิ่งที่ทำให้ผมชอบอัปเดตย่อยนี้มากๆเลยนั่นก็คือมันจะทำให้มอนตัวเล็กจาก3เกาะล่าสุดเลือดลดลง 35% และมอนตัวใหญ่จาก3เกาะล่าสุดเลือดลดลงอีก 70% และอื่นๆอีกมากมายที่ผมขอแนะนำให้ไปดูพี่พีเมลสรุปเอาก็แล้วกันนะจากนั้นก็ได้มีดัน rank S เกิดที่เกาะผู้กล้าโล่ซึ่งผมก็ได้มาลงแล้วก็ใส่ rune ลด rank ลงไปด้วยอันนี้คือผมเกือบลืมจริงๆแล้วนะว่าในเกมมันมี rune ลด rank อยู่และเมื่อเข้ามาผมก็พอจะตีมอนเข้าอยู่นะและใช้เวลาไม่นานผมก็สามารถจัดการบอสได้แล้วก็ได้เงาเป็นของแถมซะด้วยและเหมือนว่าจากการลงดันเมื่อกี้จะทำให้ผมได้โทเค็นมาแค่9อันเองอะยังไม่พอสุ่มสักรอบเลยและผมก็คงจะไม่กลับไปลงอีกแน่ๆเพราะว่ามันยากเกินจากนั้นผมก็ได้หาโค้ดใหม่มาใส่นิดนึง ซึ่งมันก็มีโค้ดหนึ่งที่เราใส่แล้วจะได้โทเค็นของแต่ละเกาะมาอย่างละ 50 โทเค็นนะและไหนๆตอนนี้เราก็ได้โทเค็นเกาะผู้กล้าโล่มาแล้วเพราะงั้นผมก็ขอมาสุ่ม buff หน่อยกันละกัน และหลังจากสุ่มจนเหลือ 19 อัน buff ที่ดีที่สุดที่ผมได้ก็คือ buff ระดับ epic ซึ่งมันก็เพิ่ม damage ดาบอีกแล้วและถ้าถามว่าโทเค็นที่เหลือผมจะเอาไปทำอะไรคำตอบก็คือผมจะเอามาปลดล็อกในกาชา hub ตรงนี้นั่นเอง และจากนั้นผมก็ได้เห็นว่าถ้าผมทำ2 quest นี้เสร็จผมจะได้ EXP quest ละ 49,000 เลยนะ และบวกกับตอนนี้ก็มีอีเวนต์บวก 50% EXP อยู่พอดี เพราะงั้นผมก็ไม่รอช้ารีบมาลงหอคอยเพื่อทำ quest แรกทันที พอมาถึงชั้นที่ 131 ผมก็รู้สึกว่าเดี๋ยวเอาแค่นี้พอก่อนละกันนะ เพราะเริ่มจัดการมอนยากแล้ว ส่วนที่เหลือก็ขอเก็บไว้ลงรอบ 2 ก็แล้วกันนะ และในระหว่างที่รอหอคอยเกิดผมก็ได้มาลง Infinite Desert เพื่อทำ quest รอ และในตอนที่เริ่มลงผมก็ได้เห็นว่าในตอนนี้ stat มันไม่ได้ตันที่ 360 แล้วนี่นะ เพราะงั้นผมก็เลย re stat ทันที และเหมือนว่า stat ตอนนี้จะตันอยู่ที่ 400 นะ เพราะงั้นผมก็เลยอัพ EXP ไปเลย 400 ระยะเงา 305 speed เงา 200 speed ผู้เล่น 80 ส่วนที่เหลือผมก็ลงที่ damage เงา และในขณะที่ลงอยู่นั้นก็ได้มีหอคอยเกิด เพราะงั้นผมก็เลยออกไปลงเพื่อทำ quest ทันที แล้วก็เรียบร้อยไป1 quest ครับ จากนั้นผมก็ได้กลับมาลง Infinite Desert เพื่อทำ quest ต่อ แล้วก็เรียบร้อยไปอีก quest จากนั้นผมจึงไม่รอช้ารีบเปลี่ยนไปเซต EXP ทันที แล้วก็ได้กินน้ำยา boost EXP จากนั้นก็ได้ไล่กดรับของจาก quest ทั้งหมด และเท่านี้ผมก็เวลตันสักที และจากนั้นผมก็ได้ re stat อีกครั้งแล้วก็ได้อัพ damage เงา 400 ระยะเงา 400 speed เงา 200 ส่วนที่เหลือผมก็ลงที่ speed ผู้เล่น และจากนั้นก็ได้มีดันเกิดที่เกาะผู้กล้าโลซึ่งผมที่กำลังต้องการทดสอบ damage ของตัวเองพอดีก็ไม่รอช้ารีบมาลงทันที และเมื่อเข้ามาผมก็พอจะจัดการมอนได้อยู่นะ และใช้เวลาไม่นานผมก็สามารถจัดการบอสได้ แต่ถึงอย่างนั้นผมก็คิดว่าเดี๋ยวก็คงจะไม่ได้ฟาร์มโทเค็นของเกาะผู้กล้าโลอยู่ดีนั่นแหละ เพราะว่าในตอนนี้ดันมันน่าจะยังยากเกินไปสำหรับผม และอีกอย่างก็คือ buff มันบวก damage ดาบอะและมันไม่จำเป็นสำหรับผมเลย และผมก็คิดแบบนั้นได้อยู่ไม่นานก็เพิ่งนึกได้ว่าเกาะผู้กล้าโลเองก็มี key dungeon ใหม่ด้วยเหมือนกัน เพราะงั้นผมก็จำเป็นจะต้องมาลงดันฟาร์ม rune อยู่ดีนั่นแหละ และเมื่อลงเสร็จก็มี double dungeon เกิดที่เกาะฟรีเลนพอดี เพราะงั้นผมก็เลยจำเป็นจะต้องมาลงดันเพื่อฟาร์มโทเค็นต่อ และเมื่อลงเสร็จผมก็ได้โทเค็นเกาะฟรีเลนมาพันกว่าอันแล้วนะ และผมจึงไม่รอช้ารีบเดินทางไปหากุชชี่ทันที จากนั้นก็ได้เวลาสุ่ม buff ของเกาะฟรีเลนต่อ และหลังจากสุ่มไปสักพักในที่สุดผมก็ได้ buff ระดับ legendary มา ซึ่งมันก็เพิ่ม damage เงา 75%แล้วก็ damage ดาบอีก 25%บอกเลยว่าของโคตรดีครับ จากนั้นผมก็เดินทางมาหา NPC craft กุญแจ แล้วก็ได้มา craft กุญแจของเกาะผู้กล้าโลทันที และเมื่อ craft จน rune หมดผมก็ได้เอากุญแจมาให้โซโล แล้วก็ได้เวลาลง และทำไมบอสมันอึดขนาดนี้วะเนี่ยเลยเหมือนว่าจากการที่เราขึ้นไป rank R บวกจะทำให้เวลาเราสกัดเงาบอสใน key dungeon rank ที่เราจะได้แน่ๆก็คือ rank GM ขึ้นไปแน่นอน เพราะไม่ว่าผมจะสกัดกี่ครั้งผมก็ได้ GM เป็นขั้นต่ำตลอดเลย และในที่สุดผมก็ได้บอส UGM มาสักที และใช่ครับนั่นคือทั้งหมดที่ผมได้จากกุญแจ 30 กว่าดอก คือผมได้เจ้าคิว UGM มาแค่ตัวเดียวอะจากนั้นผมก็ได้เปรียบเทียบนิดหน่อยว่าระหว่างเจ้าคิวกับโบลอสตัวไหนมันจะแรงกว่า ซึ่งก็ปรากฏว่าเหมือนโบลอสจะแรงกว่านะ ทั้งตีธรรมดาทั้ง skill เลย จากนั้นผมก็เห็นในดิสมันแจ้งว่ามีดันเกิดที่เกาะวันพันแมนไม่รอช้าผมก็เลยเดินทางกลับโลกหนึ่งทันที พอมาถึงก็ได้เวลาฟาร์มโทเค็นกันต่อครับ และเมื่อลงเสร็จผมก็ได้โทเค็นเกาะวันพันแมนมาพันกว่าอันแล้วนะ และในเมื่อตอนนี้เราก็ไม่มีธุระที่ต้องอยู่โลกหนึ่งแล้วนะ เพราะงั้นผมก็เลยเดินทางกลับโลก2ทันที พอมาถึงผมก็ได้กลับมาฟาร์มต่อ จากนั้นผมก็เห็นว่ามี spin เหลืออยู่ผมก็เลยมาสุ่มนิดหน่อย ซึ่งในรอบนี้ผมก็ได้ตั๋วทอง 5 ใบอะนะ และผมก็เห็นในดิสมันแจ้งว่ามีดันเกิดที่เกาะนารูโตะเพราะงั้นผมก็ไม่รอช้า รีบเดินทางกลับโลกหนึ่งทันที พอมาถึงก็ได้เวลาลงดันฟาร์มโทเค็นกันต่อ และเมื่อลงเสร็จผมก็ได้โทเค็นเกาะนารูโตะมา1,000กว่าอันแล้วอะนะ และก่อนจะกลับโลก 2 ผมก็ได้เห็นว่าผมก็มีดาบใหม่อยู่ค่อนข้างเยอะเลยนี่นา เพราะงั้นผมก็เลยเอามาอัพ rank นิดหน่อย ซึ่งผมก็ได้ดาบใหม่ rank S มาหนึ่งเล่มอะนะ แต่ผมก็คิดว่าไม่น่าจะได้ใช้แล้วล่ะ เพราะผมขี้เกียจ craft Greater Amethyst ใหม่อะ เพราะงั้นเราก็ใส่แค่ skin ไปก่อนก็แล้วกันเนาะ และก่อนจะไปผมก็ได้เห็นว่าผมมีดาบฟรีเลนอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เพราะงั้นผมก็เลยเอามาอัพ rank นิดหน่อย ซึ่งในรอบนี้ผมก็ได้ rank N มาเพิ่มอีก 2 เล่มอะนะ แต่ว่าผมจะยังไม่เอามันอัพขึ้นไป rank N บวกนะ เพราะผมยังไม่แน่ใจว่าถ้าเราเอาดาบไปอัพ rank แล้วเนี่ย gem ที่เราใส่อยู่มันจะยังอยู่หรือเปล่า หรือว่ามันจะหายไปเลย อันนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน และเพื่อทำให้แน่ใจผมก็ตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะมา craft gem กากๆอันนึงก็แล้วกัน และผมก็จะลองเอา gem อันนี้ไปใส่ให้ดาบแล้วก็ลองเอาดาบอันนั้นไปอัพ rank ดูว่า gem มันจะหายไหม แต่ผมก็ไม่มีดาบเล่มไหนเลยที่สามารถใส่ gem อันนี้ได้อะนอกจากดาบฟรีเลน rank N เพราะงั้นผมก็เลยเอา gem อันนี้ใส่ให้ดาบฟรีเลน rank N ก่อนก็แล้วกันนะ ถ้าผมหาดาบฟรีเลน rank N ได้อีกเล่มเมื่อไหร่ผมจะลองเอามาอัพ rank ดูว่ามันจะหายไหม และผมก็ได้เดินทางกลับโลก 2 ทันที พอมาถึงก็ได้เวลาฟาร์มต่อ สุดท้ายนี้ผมก็ได้เอาเพชร30 ดีๆ มาส่งให้กับกิล และนั่นก็เป็นทั้งหมดใน 24 ชั่วโมง Arise Crossover EP ที่ 19 เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันก่อนที่จะปิดคลิปดีกว่านะครับ คือในตอนนี้ผมมีข่าวดีจะมาบอกทุกคนนะครับ ก็คือผมปิดเทอมแล้วนะ ก็หมายความว่าผมก็สามารถลงคลิปได้เร็วขึ้นแล้วนั่นเองนะครับ โอเค ผมหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ